เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆพร้อมอยู่ท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกชมนะครับบ้านสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ หลังนี้ พื้นที่เยอะด้วยนะครับสามงานกว่านะครับ เกือบหนึ่งไร่สามงานกับอีกแปดสิบแปดตารางวาเลยนะครับ หลังนี้ บ้านสวยใหม่ครับ ขนาดสองห้องนอน มีหนึ่งห้องน้ำและก็มีหนึ่งห้องครัว มีรั้วรอบเรียบร้อยครับ เอกสารสิทธิ์โฉนดถูกต้องครบถ้วนครับ แปลงรูปสวยเลย ตามนี้นะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับ ไม่เปี่ยวไม่ป่า ตัวบ้านทำใหม่สวยนิ่งเลยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดถูกใจให้ด้วยครับ มีบ้านสวยราคาถูกบรรยากาศดีท่านผู้ชมได้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆตัวเลือกใหม่ๆนะครับ ก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วย แปลงนี้บรรยากาศดีนะครับ ใกล้เมืองต้นไม้เยอะร่มรื่นน่าอยู่ มีเพื่อนบ้าน แต่ก็ไม่แออัดนะครับ ไม่เปลี่ยว แปลงที่ดินตั้งอยู่ตำบลน้ำพุครับ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี เปิดขายในราคา หนึ่งล้านห้าแสนบาทครับ ท่านใดมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็ไปดูสถานที่จริงกันได้ ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลย ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ